So I put my mask on, keep the two of me, gotta keep the nine high. Flexing my cash on, sticking true to me, I never had a gas.
อืม โอเคแล้วทุกคนผมBUBULIGHTNINGนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกมใหม่ๆดูนะครับ ก็อันนี้เป็นเกมที่ผมเคยเล่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นขอแบบ เลือก skin ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งไป โอเคนะครับ ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่เคยเล่นนะ ก็ มาดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ เออ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนี่ย โอเคนะครับ รอมันโหลดนะแล้วมันก็จะเข้า cutscene นะครับ อ่า เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อืม ปีก่อนก็แบบนี้แหละนะครับผม แต่รู้สึกว่าปีนี้มันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ช่วงวันเกิดผมนั่นแหละนะ ช่วงวันที่ห้าที่หกตุลาเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับ อืม โอเค ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับ เหมือนที่ผมเคยเล่นนะครับผม อ่า นี่นะครับ โอเค ครับ เราก็รอไปนะครับ ผมจะไม่กดข้ามนะครับ ที่จริงผมก็รู้แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจะไม่กดข้ามนะครับผม เออ โอเค ผมรู้สึกว่า cutscene <laughs> อะไรวะ ผมรู้ว่า cutscene มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้กันว่าตอนแรกมันเริ่มยังไงนะครับ แต่ว่าแบบ แต่ map นี้แหละใช่อยู่นะครับ โอเค มา ครับ เราลงมาก็มาฟังไอ้เสียงไอ้เหี้ยนี่ว่าวนะ มาฟังเสียงไอ้เหี้ยนี่พูดนะครับผม โอเค ก็ไปเก็บของมานะครับ นี่เลย โอเค เริ่มครับ chapter หนึ่ง นะครับ dungeon ที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่ ตอนนี้เราก็แบบ มันจะมีของซ่อนอยู่ตามพวกมุมพวกเนี้ยนะครับ เออ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่มุมไหนบ้างอะแต่อยู่ด้านบนเนี่ยแบบ มันมีแบบของซ่อนเยอะนะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีนะ ถ้ามันรู้จำได้ว่าเมื่อก่อนมันเคยมีปะเฮ้ย นี่ไง ตรงนี้มียานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทางลับออกไปข้างนอกนะครับ แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีอาวุธนะครับ ก็เดี๋ยว รอฟาร์มของไปก่อนนะครับ ก็เล่นตามเกมไปนะครับ ด้านบนจะมีอาวุธอยู่นะครับ อืม อันนี้เป็นแบบ ที่ลับนะครับผม โอเค เริ่มมาก็ได้ชุดเกราะโง่ๆมาหนึ่งอันนะครับ ก็โอเค เราจะกระโดดเข้าไปไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าแรงกระโดดชุดเกราะเรามันไม่พอนะครับ เราก็แบบ เฮ้ยเชี่ย แล้วก็วิ่งไปหาฟาร์มของก่อนนะครับ นี่เราจะเก็บเพชรนะครับ เพชรนี่มันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า เอ่อ คะแนนนะครับผม คะแนนว่าแบบเราได้กี่กี่คะแนนในด่านนั้นนะครับผม ประมาณนั้นแหละนะ โอเค แล้วก็เล่นเก็บเหรียญไปนะครับ ก็พยายามเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันต้องการเหรียญแบบเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันต้องการอาวุธที่ต้องใช้เหรียญแบบเป็นแสนนะครับ ในการเอาชนะด่านนะครับผม เออ โอเค นะครับ ก็รอดูเขาสู้ไปนะครับ เพราะว่าเราไม่มีอาวุธนะ โอเค นี่เลย นะครับเราก็รอ มันพูดไปนะครับ อืม ไม่รู้กันมันพูดยังไงนะ เออ ใครแปลออกก็แปลเลยนะครับ กูไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค นะครับ ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรหาพระราชาอะไรนี่แหละนะครับ อ่า โอเค ก็ได้อาวุธมานะครับ เป็นอาวุธกากๆชิ้นแรกนะครับ อืม โอเค นะครับ อ่า ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี อันนี้เป็นของแบบนอกเกมนะครับ โอเค มา ต่อไปเราก็เนี่ยครับ ขึ้นไปเก็บของด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ก็พังกล่องไป อุ้ย อีเหี้ยพัง พังง่ายจังวะ ทำไมกล่อง กล่องสมัยก่อนไม่พังง่ายแบบนี้วะ โอเค มันอาจจะติดติดขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยนะ อาจจะไม่ค่อยได้ชินกับการพูด อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็ได้เงินมานิดหน่อยนะผม โอเค เอาจริงเงินแบบแค่ร้อยสองร้อยนี่คือน้อยมากนะครับนะ เออ คือถ้าเป็นไอเทมช่วงท้ายๆเกมอะมันจะต้องการแบบเป็นล้านนะครับ เออ เป็นล้านสองล้านอะ เออ เนี่ย คือมันต้องใช้เยอะมาก ก็มีอัปเกรดอะไรดาวอีกนะครับ แบบอัปเกรดอาวุธถึงเวลสิบห้าครับ แล้วอัปเกรดแต่ละครั้งก็ใช้เงินแบบเชี่ยโคตรเยอะนะครับผม โอเค ตรงนี้เรายังขึ้นไม่ได้นะ เราต้องรอแบบ มันจะมีชุดเกราะสีแดงนะครับ มันจะเป็นชุดเกราะที่ทำให้เราแบบกระโดดแบบโคตรสูงเลย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะ เออ เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยครับ รอมันจะ คือมันก็ต้อง drop มาสักวันอ่ะ อืม นะครับผม โอเค นะครับ อันนี้ก็มีอะไรสอนเยอะแยะนะครับ แต่มันไม่มี ไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้ เออ มันก็อาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับผม โอเค ไป อันนี้คือผมพยายามเคลียร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อ หาที่ลับหาอะไรทุกอย่างเลยนะครับ อืม พยายามเคลียร์ให้มันแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีแบบอะไรเยอะนะครับผม เขาเรียกว่า เออเราจะดูถูกเกมนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรแบบเยอะมากนะครับ ทั้ง map ลับทั้งกลวิธีการเล่นอะไรต่างๆ skill อะไรพวกนี้มันจะมีวิธีการกดอยู่นะครับ อืม โอเค ด่านแรกก็ผ่านมาได้ง่ายๆนะครับ ที่จริงผมรู้ว่าทางลับมันอยู่ไหนบ้างนะ แต่ว่า แต่ว่าเรายังไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องแบบมีชุดเกราะที่ดีกว่านี้ก่อนนะครับ โอเค ไป ต่อเลยดีกว่านะครับ นะ เพื่อให้เสียเวลานะครับ แมปหนึ่งก็ใช้เวลามาเยอะครับ ประมาณ สามถึงเจ็ดนาทีนะครับ ต่อแมปหนึ่งอ่ะ เออ นะครับผม ถ้าจะหาให้ละเอียดเลยนะ โอเคครับ แล้วก็ปาไปนะครับ อันนี้เป็นกระโดด กระโดดแล้วก็ปล่อยมีดนะครับ มันจะติดขีนะครับ แต่ถ้าโดนหัวมันจะแรงขึ้นคูณสองเลยนะครับ อืม เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โดนหัวสักครั้งดิ โอ้โห ไม่โดน มาโดนหัวยากอยู่นะครับ เอาจริง แต่ถ้าเป็นตัวตรงๆอ่ะ มันจะโดนหัวง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นซอมบี้มันจะเล็งหัวยากมากนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่ทางลับนะครับ มันแค่หายโง่ๆ โอเค ดูก่อน ตอนนี้มีไหมวะ จึ๊บ อุ๊ย ขึ้นไม่ได้ โอเค โอ้โหขึ้นยากจังวะ โอเค ชึบ อือโอเค มันต้องกด กดปล่อยดาบไปด้วยนะครับ มันถึงจะแบบ <laughs> มันถึงจะพุ่งไปไกลกว่าเดิม โอเค นี่ครับ ห้องลับนะครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจากยา นะ โอเค ก็ลงไปแล้วก็สับไป ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือ <laughs> ผมกดแบบมั่วๆเลยนะ <laughs> กดกดแบบโง่ๆเลย นะ คือถ้าถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำให้แบบให้ตีตีตีแล้วหลบตีแล้วหลบดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะแบบ มันจะดีกว่านะเอออย่าเอาอย่าเอาตัวเข้าแลกเลยนะครับ มันเป็นเกมที่แบบ ถือว่าใช้สมองเยอะอยู่นะครับเกมนี้เออ ยิ่งช่วงหลังๆนี่แบบยิ่งเยอะเลยนะเออ คือถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนี่ช่วงช่วงหลังนี่คือไปไปไม่เป็นเลยนะครับอืม นะเพราะว่าแบบมันจะมีวิธีสอนเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าแบบถ้าใครอ่านอังกฤษไม่ออกนี่แบบโอ้โห นะ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็จะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนี่ครับอืมมาเวเก่งไงมาเวเก่ง โอเคนะครับนะครับ พวกเงินมันก็จะมีรูปร่างแบบเป็นลูกศรแบบชี้ให้เราไปทางไหนทางไหนบ้างก็มีนะครับด้านบนนี้เป็นห้องลับนะครับเดี๋ยว นะครับต้องแบบเล่นแบบจุกๆนะครับผม โอเคนะครับ อุ๊ย โอเคนะครับต้องค่อยๆเล่นไปนะครับตอนนี้ก็มีห้องลับอีกแล้วนะครับวิทยานะครับ โอเค โอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ผมอาจจะเล่นแบบระวังระวังหน่อยนะครับอ่าตรงนี้ห้องลับนะครับเนี่ยมีลูกศรขึ้นนะโอ้มีคาถาไม้โอ้โหคาถาคาถาที่กากที่สุดในเกมนี่หว่าย่า คาถาไม้ damage โคตรเบานะครับ damage แปด โอ้โห สภาพเนี่ยครับผม แต่อย่างน้อยก็แรงกว่าดาบเริ่มต้นอ่ะโอเคเอาดาบนี้ดีกว่านะครับผม โอเคแล้วก็ขายไปนะครับคือมันมีมีอะไรที่เราคิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้วก็ขายขายทิ้งไปนะครับอืมแล้วมันก็จะได้เงินด้วยนะครับผม ยาเนี่ยผมไม่แนะนำให้ขายนะเพราะว่าแบบมันไม่คุ้มอ่ะสิบหก สิบหกบาทเองนะครับโคตรไม่คุ้มเลยเอามาใช้ฟื้นฟูดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ เนี่ยครับก็ตามลูกศรเลยนะครับผมนะง่ายๆนะครับ ก็ดันกล่องลงไปนะครับ โอเค เนี่ยแล้วก็มาเก็บลงเก็บเหรียญนะครับอืม โอเคเอามาให้มันแบบกันหนามไม่ให้โดนตัวเรานะครับ อืมแล้วก็รอไฟหายก่อนแล้วก็ค่อยไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรนี่ครับมีห้องลับอีกแล้วนะ เออแบบเหมือนผมมาสอนวิธีหาห้องลับแบบเนี้ย <laughs> จริง นะครับ คือแบบผมผมเคยเล่นมาก่อนไงเออ อุ๊ยยามา ผมบอกเลยว่ายาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแบบ ด่านแรกๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้ยาเลยนะเพราะว่าแบบ คือช่วงหลังๆมันจะจำเป็นอะคือแบบช่วงหลังถ้าคุณมียาเป็นแบบห้าสิบหกสิบขวดอะคือคุณจะผ่านได้แบบง่ายๆเลยนะเออ โอเคนะครับ คือเกมนี้คือไม่เน้นอะไรมากครับ คือแบบเน้นยาเลย คือถ้าคุณมียาคือยังไงก็ชนะ ไม่ว่าแบบอาวุธคุณจะกากเกาะจะกากขนาดไหนอ่ะเออ แต่แบบ ถ้าคุณกดใช้ยารัวๆยังไงก็ชนะนะครับผม อืม โอเคนะครับ รู้สึกว่าด้านบนผมจะมีห้องลับ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ นี่นี่เลย มันมีก้อนหินแบบนี้ลงมานะครับ ต้องไปดูสักหน่อย นี่ เราได้มีดพิษมานะครับ มีดพิษ อืม เฮ้ย damage แรงอ่ะ damage แรงกว่าดาบนี้ผมอีก น่าจะเป็นเพราะเกราะนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบเกราะที่เป็นสายสายเดียวกันนะเออ มันจะเพิ่ม damage แต่อันนี้มันคนละสายไง อืม เอานี้ดีกว่านะครับ อุปกรณ์พิษมันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะครับ คือมันติดพิษมันก็ติดแค่ทีละหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นแบบของแบบดาบแบบเบาๆนะ ถ้าผมแนะนำผมแนะนำให้ใช้พวก item พวก ความมืดหรือพวก item น้ำพวกนี้ดีกว่านะครับผม มันจะแรงกว่านะครับ item น้ำ item ลมเนี่ย item ไฟมันจะเป็นของแบบหลักๆที่มันดีเลย แล้วก็ความมืดนะครับผม นะ โอเค มา ก็ไปนะครับผม ชิวๆไปนะครับ โอเค ก็ค้นพบนะครับ ทั้งหก area เอ่อ พื้นที่ลับนะครับผม โอเค อันนี้ก็ อ่า เป็นลับไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่า achievement ผ่านนะครับ แบบทำงานผ่านอะไรพวกเนี้ย เออ ภารกิจนะนะครับผม เรียกว่าเป็น achievement นะครับ โอเคครับ ก็ได้มา สี่หมื่น นะครับ กับอีก ยี่สิบเอ็ด บาท โอเค เอ้ย ไม่ใช่ สี่หมื่น ดิ สี่พัน นะครับผม เออ ช่วง ช่วงแรกๆมันได้น้อยอยู่นะครับ สี่พัน ก็ถือว่าเยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ อันนี้ภารกิจอีกแล้วนะครับ รับภารกิจเหมือนเดิมเลยนะ โอเคนะครับ ก็น่าจะได้เพชรเหมือนเดิมมาแหละนะครับผม ไม่ได้ น่าจะอะไรมาก โอเค save that dude นะครับผม ปกป้องเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ อ่า โอเค มา เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูมีกิจกรรมอะไรใหม่นะครับ อ่า นี่ เอ่อ กิจกรรมใหม่นะครับ มันเพิ่งเข้ามานะครับ เมื่อวันที่หกตุลาหรือเปล่าวะ ใช่ น่าจะใช่แหละนะครับ ผมเห็นเขาเขียนประกาศไว้อยู่นะครับ ผมเลยเข้ามาเล่นไง โอเค นี่นะครับ ก็เป็นคนอื่นนะ เป็นเกมออนไลน์นะครับ ตอนนี้ผมใช้เน็ตอยู่นะ เออ อันนี้เป็นคือเป็นเกมออนไลน์นะ เออ ก็มาทักทายกันได้นะครับ อ่า คนนี้ก็เล่นมานานอยู่ แต่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ดูจากชุดเกราะก็รู้นะครับ ชุดเกราะที่โกงที่สุดในเกมผมรู้หมดเลยนะครับ มันจะมีเกราะที่แบบป้องกันหนาที่สุดในเกม แล้วก็เกราะที่ damage แรงที่สุดในเกมนะครับ ผมรู้หมดเลย เพราะว่าผมเคยเล่นมาหมดแล้วนะครับ เออ ผมเล่นแบบโคตรติดอะเมื่อก่อนอะเอาจริงเกมเนี้ย ติดจนแบบบางครั้งที่คนที่คุณเห็นผมแบบไม่ลงคลิปบางวันวันเว้นวันเมื่อก่อนอะเออ คือผมมาเล่นเกมนี้แหละนะครับ อืม นะ โอเค ก็สนุกดีนะครับ ก็มาเล่นให้คนดูนะครับ ก็แบบผมคิดว่าแบบผมเล่นแล้วก็แบบ ไม่อยากเล่นให้มันเสียเปล่า มาเล่นให้คนดูเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ส่วน Blockman Go แต่ว่าผมหายไปไหนผมก็ว่าจะ move on ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า ผมอยากแบบอยากหายไปสักพักแล้วก็กลับมาดูว่าแบบผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบผู้เล่นแบบนานๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยคือมันจะเสียเปรียบอะไรหรือเปล่านะครับ คือยังไงก็ต้องเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าแบบพวก patch อะไรมันก็โกงอยู่แล้วไง นะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือ Blockman Go คือมัน lag นะครับ คือมันไม่ได้ lag ที่โทรศัพท์ของทุกคนนะครับ แต่มัน lag ที่เกมนะ เพราะว่าเขาเอาเซิร์ฟเวอร์มารวมกันนะครับ ซึ่งกูก็ไม่รู้กันว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็ หวังว่าเขาจะทำให้มันแบบแยกเซิร์ฟเวอร์กันเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้ไม่ lag นะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ โอเค อันนี้ก็เป็นประตูเอ่อ arena นะครับ เอาไว้สู้กันหนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ เพราะว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตมานะครับ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ผมค่อยมาทำอะไรให้ดูแล้วกันนะ ไว้ part หน้าก่อนนะครับ อืม part นี้เราแบบ ทำตามเกมมันก่อนนะครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค อันนี้ก็เป็นร้านอะไรสักอย่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือร้านอะไร เดี๋ยวผมไปศึกษามาก่อนนะครับ ค่อยมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ใน map นี้นะครับผม โอเค นี่ก็ เออเป็นสกอร์อันดับนะครับ อืม อ่า อันดับอะไรบ้างไม่รู้ อันนี้ก็สามารถ add เพื่อนได้นะครับ นี่ครับ อ่า ผมกด add เพื่อนไปนะ ใคร <laughs> อันนี้คือใครก็ไม่รู้นะครับ คือถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นกับผมได้นะครับ ก็ นะ อืม ถ้าใครอยากเล่นก็แปะชื่อไว้ใต้คลิปผมเลยนะครับ ชื่อในไอเนี้ย เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ Play Google อ่ะ เออ นะครับผม ในแอป Play Google นะครับ โอเค ก็ไปสมัครมาเล่นกับผมได้นะครับ อืม โอเค นี่นะครับ มีอีโมจิมากมายเนี่ยให้เราใช้นะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะ ไม่ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรกูนะ อันนี้คือกูแบบ มันคือเกมโปรดผมนะ อันนี้พูด พูดจริงๆนะ เออ นะครับ โอเคเนี่ย ก็เนี่ย ของใหม่เยอะมากจริงนะครับ แบบตกใจเลยนะครับ คือเมื่อก่อนนี่คือแบบยังเป็นเกมแบบกลางๆอ่ะ <laughs> เกมกลางๆคืออะไรวะ เออ ยังเป็นเกมที่แบบเฮ้ยไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็แค่เกมผ่านด่านงูๆไม่มีออนไลน์อ่ะ แต่ตอนนี้แบบเปิด เปิดออนไลน์แล้วไง เออ เชี่ยโคตรตึงนะครับ เอาจริงเกมนี้มีมานานแล้ว แล้วผมก็จะเล่นหลายครั้งแล้ว แต่แบบผมเพิ่งมีโอกาสได้เล่นปีก่อนไง เออ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ ก็สนุกดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ทำตามที่เกมมันบอกไป เนี่ยครับ โอเค เจอพื้นที่รับนี่ครับผม มันรับตรงไหนวะโคตรชัดเลยเนี่ย โอเค อุ้ย เนี่ยครับ เราต้องเน้นแบบ steal นะ steal เราต้องแบบโจมตีแล้วหลบนะครับ เฮ้ย เนี่ย ผมกดรัวเลยนะครับ อันนี้ ลนลน โอเค แล้วก็อย่าเพิ่งรีบนะครับ ก็ค่อยๆเก็บของมาทีละอย่างก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นไป โอเค ได้ดาบไฟมา ไม่ได้แรงอะไรนะครับพวกมีดสั้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันจะรัวนะครับมันจะแบบปล่อยแบบรัวๆได้ไง speed มันเยอะนะ speed บวกยี่สิบเลยโอ้โห โคตรรัวนะครับ แต่ถ้าเจอใน speed บวกสามสิบนี่ผมแนะนำให้เก็บไว้นะเพราะว่ามันจะโกงในเกมหลังๆมากนะครับเพราะว่าแบบเอาไว้ใช้เปิดวาล์วน้ำอะไรพวกเนี้ยในเกมหลังๆอ่ะเออ นี่ครับผม โอเคก็เล่นไปก่อนนะครับตัวนี้ ชืบ ฮึบ อืมอันนี้คือดาบพิษนะครับคือความเร็วมันสูงมากนะครับ เราสามารถปล่อยแบบรัวๆได้เลยนะครับแต่ว่า คือมันมันมันรีช้าไงอุ๊ยเชื่อ โอ้โห โอ้โห โอเคอาจจะลืมวิธีเล่นเล็กน้อยนะครับ นะครับผมไม่ได้เล่นนานไงโอ้โหแล้วไฟอย่างนานเลย ปรับ กระโดดไปทีนึงอุ๊ย หันหลังดิจึ๊บ หันหลังดิเอ้า โอเค นะครับ ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแบบไม่ได้เล่นนานไง กันมาก่อนนี่คือแบบ step นี่แบบ step แบบจิงโจ้อะครับน้องๆคือแบบวิ่งหลบรัวๆโอเค ปามาอีกดิเพื่อนปาพี่หินพังเอาหายไปไหนวะ เอ้าไม่สนใจกูด้วย อือปักไปทีนึง โอเค นี่นะครับ แล้วก็มาเอาไอ้กล่องเยนี่นะครับเอากล่องไป อุ้ย ไฟน้อง โอ้โหไฟโคตรนานนะครับ บูชิชิเชียว โอเครอไฟหายอย่างเดียวนะครับ เล่นแบบ safe นะเล่นแบบ safe โอเค มา วางกล่องอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ จัดการไอ้หมอนี่ก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปเอากล่องบนเนี้ยมาวางบนกล่องอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมอืม นี่นะครับ เดี๋ยวฟาอุ้ยเชียว เราฟาร์มเงินมาก่อนนะครับนะครับแล้วก็เอากล่องวางบนนี้อีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะขึ้นไปบนไอ้ที่นั่นได้นะครับที่มันเก็บอาวุธลับอ่ะเออ นะครับ ชึบผมดันไปให้ดูนะครับเนี่ยต้องต้องค่อยๆดันไปนะ นะ ต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้คือแบบต้องต้องมือนิ่งมากๆอ่ะเหี้ย คือเมื่อก่อนผมเคยหัวร้อนกับไอ้ตรงนี้มากเลยคือแบบคือทำทีไรก็ตกทำทีไรก็ตกอ่ะแต่ครั้งนี้กูต้องทำให้ได้ละ <laughs> นะครับผมโอเค ต้องค่อยๆแล้วตั้งใจนะครับต้องมีสมาธิเนี่ยผม โอเคใจเย็นใจเย็น ชึบนะครับค่อยๆดันไปนะครับคือเราอย่ารีบมาเรารีบไม่ได้ครับอะไรแบบเนี้ยนะ อันนี้คือกูบอกตัวเองนะครับ ชึบเฮ้ยโอ้โหสภาพ เรียบร้อยครับต้องเริ่มเกมใหม่ โอเคไม่สนใจแล้วกันค่อยมาเอาทีหลังครับอืมค่อยมาเอาหลังใหม่แล้วกันนี่ครับน้องๆโอเคมาเฮ้ยเจ๊ โอ้ไม่เป็นไร โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่นะครับ โอเค ชึบปึ๊บเก็บเหรียญมา เก็บเพชรมานะครับ ต้องค่อยๆเล่นไปแบบ ใจเย็นๆนะครับคือเราจะรีบไม่ได้นะครับเกมพวกเนี้ยคือกูขึ้นไม่ได้ปะ โอเค อุ้ยเกือบเกือบ โอเค นี่ไงห้องลับอีกแล้ว ที่จึ๊บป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 ึ๊บนี่ โอ้โหทำเป็นเซียน ที่จริง skill ระดับนี้ไม่ได้เก่งนะครับคือมันจะมีคนที่เล่นเก่งกว่านี้อยู่ครับ ไอ้เหี้ย คือก็ไม่รู้กันนะครับว่าเขา เล่นกันยังไงนะก็คือแบบเห็นใน YouTube แบบเล่นแบบโคตรเซียนนะครับน้องๆนะแต่พี่จะขอไม่ยุ่งแล้วกัน โอเคแล้วก็เล่นไปสไตล์เราเนี่ยแหละครับอืม โอเคเรียบร้อย easy นะจบด่านสามไปนะครับผม โอเคโอ้โหขาดขาดอีกที่หนึ่งครับที่เราขึ้นไปไม่ได้อะเออ โอเคไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยโบนัสว่ะเชี่ย โอเคเราไม่สามารถปาอะไรได้นะครับอันนี้คือเราต้องมากินยานี่ก่อนนะครับ คือด่านนี้ผมเคยผ่านอยู่มาก่อนคือด่านนี้คือเมื่อก่อนนี่คือแบบผ่านยากมากนะครับคือแบบ คือด้วยความไม่รู้ไงนะครับผม คือเราต้องแบบไปกดปุ่มเพื่อให้มีตัวอะไรไม่รู้ตกลงมาเออแล้วก็ให้มันมาทุบทุบไหทุบหินให้เรานะครับผม โอเคเดี๋ยวกูทำให้ดูแล้วกันนะครับอืม โอเคก่อนอื่นดันไอ้ไหนี่ลงไปก่อนนะ โอเค ปั๊บเรียบร้อย โอเคแล้วเราก็ต้อง วิ่งกระโดดให้ผ่านด่านตรงนี้ไปนะครับ คือเราต้องใจเย็นๆนะพยายามวิ่งเหยียบหัวซอมบี้เข้าไว้นะครับนะ ชึบเนี่ยมันจะมีปุ่มกดนะเออเราก็วิ่งกลับไม่ทันนะครับอ่ามันจะมีซอมบี้ตกลงมานะครับแล้วก็เราก็ยืนล่อให้มันแบบ ปามีดให้โดนเรานะครับอ่าแล้วก็วิ่งหลบนะครับให้มันแบบพังกำแพงให้เราอะไรเงี้ยเออ อุ้ยเชี่ยเชี่ย โอเคปามาเพื่อนปึ๊บเราก็หลบนะครับให้มันปามีดใส่กำแพงให้พังนะครับอ่าเนี่ย โอเคนะครับ ชึบ โอเคพักก่อนนะ เรียกกูจะตายแต่ ได้ไหมเนี่ยเอาให้มันทุบทุบฮับทุบสามไหเลย โอ้โหไม่ไหววะ ลงไปลงไป เออ ทุบอีกเอองั้นแหละ <laughs> โอเคมาฮิวก่อน เก็บมาปั๊บไป let's go ได้เวลา วิ่งผ่านนะครับโอเค อันนี้คือเรากดกระโดดรัวๆได้เลยนะครับคือมันปลาเราโดน ไม่ง่ายหรอกนะ นะครับโอเค พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับไอเหรียญเนี่ยมันจำเป็นนะครับได้มาสองพันละโคตรเยอะถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับด่านแรกๆเนี่ยนะ สองพันเลยนะเออไม่ใช่น้อยๆนะ แต่พวกดาบเริ่มต้นก็มีเป็นหมื่นแล้วครับทุกคนเออมันแบบต้องเก็บเงินเยอะมากๆแต่คือมันดีอย่างหนึ่งคือมันกลับไปเล่นด่าน ย้อนหลังแล้วมันแบบได้เงินเท่าเดิมไงเออนี่คือข้อดีของมันเอาง่ายคือถ้าคุณเล่นอยู่แค่ด่านหนึ่งด่านเดียวคุณก็สามารถฟาร์มเงินให้ถึงแบบเป็นล้านได้อะเออ แต่ถ้าแนะนำให้ฟาร์มคือมันจะมี map หนึ่งที่แบบฟาร์มได้เยอะมากๆเลยแบบ น่าจะอีกไกลอยู่ <laughs> นะครับผมเออ นะน่าจะช่วงด่านสามสิบนู่นแหละนะครับ โอเคไป